สบายดี สวัสดี สวัสดีพี่พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสวัสดีกันตอนดึก พี พี เอฟ ซี ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือห้าทุ่ม พี พี เอฟ ซี พี พี เอฟ ซี เบิ่งคลิปนี้ตอนจักโมงคอมเมนต์บอกน้องลีเด้อ พี เอฟ ซี เด้อเนาะอากาศอยู่บ้าน พี พี เอฟ ซี เป็นอะไรตอนนี้อยู่เวียงจันทน์นี่นะแบบฮ้อนแฮงบ่แม่นหนาวเด้อฮ้อนแฮงนี่ขนาดแบบเลิกซำนี้นะ พี พี เอฟ ซี นั่งอยู่แนวนี้ก็คือแบบยังเหื่อไหลอยู่เลยเนาะอ่าเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี เฮาสิมาฟังเรื่องราวของอ่าครูต่างชาติกัน พี พี เอฟ ซี ซึ่งณตอนนี้ก็คือเพิ่นดังแฮงในประเทศไทยเนาะเพิ่นสิมาเล่าเรื่องราวแชร์ประสบการณ์ชีวิต พี พี เอฟ ซี ก่อนที่เพิ่นสิแบบตัดสินใจมาอยู่ไทยยาวแบบยาวกว่าหลายกว่าสามสิบห้าปีเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะก่อนหน้านี้ในความคิดของเพิ่น พี พี เอฟ ซี เพิ่นได้แบบเปิดเผยอย่างชัดเจนเลยว่าความคิดของเพิ่นณตอนนั้นนะประเทศไทยบ่ได้เคยอยู่ในหัวเพิ่นเลยว่าสิมาอยู่ พี พี เอฟ ซี และด้วยเหตุผลอันใดพอพอเพิ่นมาประเทศไทยหั้นนะเพียงแค่แบบเพิ่นสิบินไปที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ พี พี เอฟ ซี แต่ว่าสิแต่ว่าอ่าเพิ่นหาตั๋วเครื่องบินที่แบบราคาถูกและราคาที่ถูกก็จะเป็นอ่าเครื่องบินเป็นอ่าเครื่องบินจากประเทศไทยแต่ว่าอ่าต้องได้มาค้างไทยสองมื้อเนาะเพิ่นก็เลยได้มาค้างไทยย้อนว่าบ่มีย้อนว่าอ่าตั๋วเครื่องบินถูกและก็บ่มีทางเลือกเพียงแค่แบบมามาอยู่ไทยแค่แบบสองมื้อ พี พี เอฟ ซี จนกลายเป็นเรื่องราวเฮ็ดให้เพิ่นได้อยู่ไทยยาวสามสิบห้าปีเลยเนาะอืมจนกลายมาเป็นผู้แบบหลงรักประเทศไทยเลยก็ว่าได้ พี พี เอฟ ซี มีผู้ใดฮู้จักครูนี้บ่เฮาไปเบิ่งกันคอมเมนต์บอกน้องลีเด้อว่ามีผู้ใดฮู้จักเพิ่นแด่เพิ่นได้แบบเคยแสดงหนังเคยได้ออกรายการทีวีของประเทศไทย พี พี เอฟ ซี แถมยังเป็นครูสอนที่ประเทศไทยนำอีกเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันและคลิปวิดีโอนี้น้องเน่งก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจคลิปต้นฉบับจากซ่องไทยโฟกัสข่าวสำหรับคลิปต้นฉบับน้องเน่งก็สิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เด้อไปเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนี้กันแล้วค่อยไปเว้าไปรวมกันอีกทีอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอเนาะ
จากที่มาไทยแค่เพราะราคาเที่ยวบินถูกและไม่มีทางเลือก
มา มาเบิ่งกันพีพีเอฟซี
สู่การอยู่ประเทศไทยนานกว่า สามสิบห้า ปี และกลายเป็นครูภาษาอังกฤษที่ประเทศไทย
กลายเป็นครูภาษาอังกฤษ
นี่คือประสบการณ์ของครูภาษาอังกฤษชาวออสเตรเลียท่านนี้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้วเขาได้แชร์ประสบการณ์สาเหตุที่มาไทยและทำไมถึงตัดสินใจอยู่ที่นี่
อืม
และยังแชร์ประสบการณ์การเรียนภาษาไทยที่ไม่ราบรื่นนักของเขา ถึงขั้นต้องไปบนเพื่อให้สอบผ่านเลยทีเดียว
โอ้โห
ครูแอนดรูบิ๊กคือครูภาษาอังกฤษที่สอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยมานานมากแล้ว และเชื่อว่าหลายคนคงจะเห็นแกผ่านทางทีวีมาบ้างแล้ว เพราะว่าแกได้ไปออกหลายรายการมาก อย่างเช่นรายการคุณพระช่วย ทั้งนี้แกยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองอีกด้วยครูแอนดรูบิ๊กเกิดที่เมืองบริสเบน
แอนดรูบิ๊ก
รัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลีย แกบอกว่าที่นั่นสภาพอากาศร้อนพอๆกับกรุงเทพ ในตอนแรกเขาอยากเป็นนักข่าว
อ๋อ
ก็เลยเริ่มต้นเป็นนักข่าวและเรียนทางด้านนี้ แต่ช่วงพลิกชีวิตแกเกิดขึ้นในตอนที่แกตอนอายุ สิบหก ย่าง สิบเจ็ด เขาเป็นเด็กแลกเปลี่ยนและได้ไปเรียนที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
โอ
และได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหนึ่งปี
้
แกบอกว่าในช่วงที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียแกอาศัยอยู่กับครอบครัวชาวยิว และที่นี่นี่เองทำให้เขาได้พบกับวัฒนธรรมใหม่ๆ
อืม
และทำให้ความคิดเขาเปิดกว้างมากขึ้น ในครอบครัวที่เขาอาศัยอยู่ด้วยนั้นหญิงที่เขานับถือเหมือนแม่เป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจและเปิดโอกาสมากมายให้กับเขาในชีวิตมากที่สุด เพราะว่าในสังคมบ้านเกิดเขาเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะจำกัด ทุกคนเสมอภาพกันถ้าใครทำตัวเหนือคนอื่นจะถูกโจมตี
โอ้
แต่ที่แคลิฟอร์เนียไม่เป็นเช่นนั้นคุณแม่ที่แคลิฟอร์เนียมักจะบอกเขาว่าทำในสิ่งที่คุณต้องการทำที่รัก
อืม
และนั่นทำให้เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นที่จะแสดงออกมากขึ้นครูแอนดรูบิ๊กบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ที่ประเทศไทย
อืม
เพราะเขาได้งานเป็นนักข่าวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษระหว่างที่แกหาตั๋วเครื่องบินที่จะบินไปยังอังกฤษ
โอ้
ตั๋วเครื่องบินที่ถูกที่สุดคือตั๋วการบินไทย แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องแวะที่ประเทศไทยอย่างน้อยสองคืน ตอนแรกเขาไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะเขาไม่อยากแวะที่ประเทศไทยเลยเขายังจำได้ว่าตอนนั้นเขายังถามเพื่อนเลยว่ามีอะไรดีเกี่ยวกับประเทศไทยบ้าง
จุดเปลี่ยน
แต่พอถึงสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เขาเจอมันคนละเรื่องเลย ไม่ใช่ว่าประทับใจแต่เป็นเพราะว่ารู้สึกทึ่ง เขารู้สึกว่าประเทศนี้ไม่เหมือนประเทศเขา สิ่งแรกที่เหลือเชื่อสำหรับเขาก็คือสภาพอากาศที่มีมลพิษเยอะมากและพอเรียกแท็กซี่รถที่มารับก็เก่ามาก
โอ้โห
ถ้าอยู่ที่ออสเตรเลียไม่มีทางที่มันยังจะวิ่งได้
โอ
พอค้นขับแท็กซี่ถามว่าจะไปไหน แกก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็พอเดาออกว่าเขาถามอะไรเลยเอาสถานที่ที่จะไปให้คนขับดู หลังจากนั้นคนขับก็พาเขาออกจากสนามบินด้วยความเร็วตามสไตล์แท็กซี่ไทย เขาบอกว่าวิ่งในเลนไม่เกิน ห้า วินาทีก็เปลี่ยนเลนใหม่แล้วแกจะหาเข็มขัดนิรภัยมาคาดซะหน่อย แต่ปรากฏว่าเข็มขัดนิรภัยก็ไม่มี แกถึงกับคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว พอนั่งรถไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่าการจราจรติดขัดมาก
<chuckles>
และก็ไม่มีใครจะทำตามกฎจราจรสักเท่าไหร่ แกบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะเขารังเกียจแต่เขาเพิ่งเคยเจอ ในระหว่างที่นั่งรถอยู่ก็มีมอไซค์ที่ขับย้อนสอนมา พอเขาเห็นก็นึกในใจว่าขับรถแบบนี้ได้ยังไงที่ประเทศเขาทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย ทำไมตำรวจไม่จับคนขับรถแบบนี้ แต่ที่พีคก็คือคนที่ขับย้อนสอนนั้นดันเป็นตำรวจซะเอง
โอ้
มึงทำได้ยังไงอะฮะ
หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเกิดความสนใจกับประเทศนี้
พีคในพีค
วันรุ่งขึ้นเขาได้ไปเที่ยววัดพระแก้ว ซึ่งทำให้เขาประทับใจมาก มันสวยมากไม่เคยเห็นอะไรสวยอย่างนี้มาก่อนและเขายังได้มีโอกาสฟังประวัติศาสตร์ของสยาม
อืมสวยจริงๆวัดพระแก้ว
แล้วรู้สึกเกิดความสนใจเป็นอย่างมาก แกเลยโทรไปที่อังกฤษเพื่อขอขยายเวลาที่ไทยอีก หลังจากนั้นแกก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นอยุธยาลพบุรี
อืม
พิษณุโลก สุโขทัย ศรีสัชนาลัย เชียงใหม่ เชียงราย และยังได้ไปภาคอีสานด้วย เรียกได้ว่าครูแกจัดเต็มคาราเบลเลยทีเดียว
อ๋อ
ทั้งหมดใช้เวลาราวสองเดือนเต็มแกรู้สึกชอบมากและเกิดความประทับใจคนไทยและโบราณสถานต่างๆ
อ๋อ
ทุกครั้งที่เขาโทรหาแม่ที่ออสเตรเลียคุณแม่มักจะบอกกับเขาว่าเมื่อไหร่จะไปที่อังกฤษเพราะว่ามันปลอดภัย อยู่ในประเทศนั้นทำไมที่นั่นมีแต่ทหารเขาจะยิงเอา ในที่สุดวีซ่าของเขาก็หมดอายุเพราะว่าเขาได้วีซ่าที่ไทยสองเดือนและเขาก็ตัดสิ้นใจขึ้นเครื่องบินไปที่อังกฤษแต่พอไปถึงอังกฤษได้สองวัน
โอ
วันที่สามกับโดนโจรขโมยขึ้นบ้าน ครูแกโดนหมดตัวเลย
โอ
มึงทำได้ยังไงอะฮะ
้
แกเลยโทรศัพท์กลับไปหาแม่ที่ออสเตรเลียด้วยความสะใจว่า ตอนนี้ถึงลอนดอนที่ปลอดภัยแล้วและก็โดนขโมยของจนหมดแล้วด้วย รีบโอนตังมาด่วนเลย หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจกลับมาประเทศไทยกะว่าจะอยู่ที่นี่ประมาณสองปี แต่สองปีที่ว่ากลับกลายเป็นสามสิบห้าปีก็นี่แล้ว และหลังจากที่กลับมา อาจารย์ก็ได้งานที่หนังสือพิมพ์ The Nation และก็ประสบความสำเร็จ และอาชีพการเป็นครูภาษาอังกฤษของเขาได้เริ่มขึ้นเมื่อวันหนึ่งเขานั่งอยู่ที่ทำงาน แล้วฝ่ายขายบอกกับอาจารย์ว่าเขาอยากให้เราสอนภาษาอังกฤษ บรรณาธิการถามอาจารย์ว่าเขาทำได้ไหม และอาจารย์ก็ได้ตอบตกลงรับงาน ภาษาอังกฤษที่อาจารย์สอนไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษเชิงวิชาการแต่เป็นภาษาที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ หรือก็คือภาษาที่ใช้กันทั่วไป
อืม
และอาจารย์ได้แชร์ประสบการณ์การเรียนภาษาไทยของเขาด้วย อาจารย์เล่าว่าคนไทยชอบบ่นว่าภาษาอังกฤษมันยาก เขาบอกว่าแล้วคุณเคยเรียนภาษาของคุณเองเป็นภาษาที่สองไหม ความหมายก็คือถ้าภาษาหลักของเราไม่ใช่ภาษาไทย มันก็คงไม่แตกต่างจากเราเรียนภาษาอังกฤษ มันก็คงจะยากเหมือนกันตอนที่อาจารย์มาหกเดือนแรกอาจารย์พยายามที่จะเรียนรู้ภาษาไทย
แม่น
เขาเริ่มจากการเขียน แต่ว่ามันยากมากที่จะเรียน อาจารย์สมัครเรียนที่สถาบันสอนภาษาไทย ที่อาจารย์เรียนมีชาวต่างชาติเรียนภาษาไทย หลักๆคือชาวญี่ปุ่นและตัวอาจารย์เอง อาจารย์บอกว่าวันแรกที่เข้าเรียนเริ่มต้นด้วยพยัญชนะ ซึ่งมี สี่สิบสี่ ตัว ทีนี้อาจารย์ก็อึ้งแดกทันที แล้วเขาก็ได้ยกมือถามอาจารย์ที่สอนภาษาไทยว่าทำไมมีเยอะจัง ภาษาเขาก็มีแค่ ยี่สิบหก เอง แต่อาจารย์ที่สอนภาษาไทยก็ตอบว่างั้นก็ไปเรียนภาษาของเธอเอง
อ๋อ
และการเรียนก็ได้ดำเนินไปอย่างนั้นบางครั้งเพื่อนเขาโทรมาชวนออกไปข้างนอกแต่เขาก็ปฏิเสธไปเพราะเขาจะเรียนภาษาไทย เขาบอกว่าการเรียนภาษาไทยปวดหัวมาก การใช้สระในภาษาไทยไม่เหมือนภาษาอังกฤษ บางครั้งสระมันจะกระโดดไปที่ที่ไม่เหมือนกัน เช่นหน้า บน หลังล่าง
อืม
และก็ไม่มีช่องว่างระหว่างคำ
แม่น
มันทำให้การอ่านยากมาก พอถูกถามว่าวรรณยุกต์ในภาษาไทยยากไหม อาจารย์ถึงกับอดขำไม่อยู่เลยทีเดียว เพราะว่าสำหรับชาวต่างชาติที่เรียนวรรณยุกต์ภาษาไทยจะรู้ว่ามันยากมาก เพราะว่าถ้าออกเสียงไม่ถูกความหมายก็จะเปลี่ยน อาจารย์บอกว่าเวลาชาวต่างชาติออกเสียงผิดคนไทยมักจะหัวเราะทำให้เขาหมดกำลังใจและไม่กล้าพูดภาษาไทยเลยครูเล่าต่ออีกว่ามีอยู่วันหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของตัวเขากับภาษาไทย เขาได้ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกิน เขาได้บอกแม่ค้าไปว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กที่หนึ่ง แต่แกออกเสียงผิดเป็นเส้นเหล็ก แล้วแม่ค้าก็อำแกว่าเส้นเหล็กไม่กลัวฟันหักหรอคะ แล้วก็หัวเราะ มันทำให้เขารู้สึกไม่ดี เขารู้สึกว่าโดนอีกแล้วหรอเนี่ย และมันก็ทำให้เขาตัดสินใจจะไม่เรียนอีกแล้วภาษาไทย พอวันต่อมาเขาก็ได้บอกกับอาจารย์ที่สอนภาษาไทยกับเขาว่าเขาเรียนมาหนึ่งปีแล้วแต่ออกเสียงไม่ถูกสักที แล้วอาจารย์ที่สอนภาษาไทยให้กับเขาก็ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ที่สอนภาษาไทยเขาฟัง สิ่งแรกที่อาจารย์ภาษาไทยสอนเขาคือความแตกต่างระหว่างเหล็กกับเล็ก แล้วอาจารย์สอนภาษาไทยก็ได้ปรับทัศนคติของเขาที่มีต่อภาษาไทย และความคิดของเขาก็เปลี่ยนไป หลังจากนี้เขาไม่สนว่าจะพูดผิดหรือถูก เขาจะพูดมันออกมา แล้วเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับภาษาไทย เขากลับมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมอีกครั้ง แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาออกเสียงได้ดีมากจนแม่ค้าประทับใจ และทุกครั้งที่เขาออกเสียงผิดเขาจะให้คนที่เขาพูดด้วยแก้ให้ เพื่อที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้น และนั่นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาพูดภาษาไทยได้ดีขึ้นมากอาจารย์บอกว่าจุดอ่อนของคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งคือนิสัยของคนไทย คือไม่กล้าพูด กลัวที่จะพูดผิด พูดมันเถอะ ผิดหรือถูกช่างมัน ถ้าคุณทำได้ มันจะช่วยให้คุณเรียนภาษาที่สองได้ดีขึ้น ถ้าคุณเรียนภาษาที่สองคุณต้องพูด พูดผิดแล้วแก้ไขเพื่อที่จะเก่งขึ้น เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กเราไม่กลัวที่จะทำผิดเพราะเจ้าของภาษาเองเขาไม่ได้สื่อสารกับเราเพื่อที่จะจับผิด เขาสื่อสารกับเราเพื่อให้เข้าใจเท่านั้นเอง อย่าเริ่มต้นกับแกรมมาเพราะมันจะจบลงที่แกรมมา
อื้อฮือ
หลังจากที่อาจารย์เรียนภาษาไทยได้ระดับหนึ่งแล้ว เขาก็ได้หาวิธีที่จะพัฒนาภาษาไทยให้เก่งมากขึ้น ด้วยการสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหง
โอ
แต่พอถึงสอบภาษาไทยเขารู้สึกกังวลมาก
้
กลัวว่าตัวเองจะสอบไม่ผ่าน เพราะว่ามันมีคำราชาศัพท์อะไรพวกนั้นด้วย และคำแทนนามของไทยก็มีเยอะมากด้วย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็มีแค่คำเดียวคือ I แต่ภาษาไทยมีเป็นโหลเช่น ฉัน ดิฉัน กระผม ข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า อาตมา มันทำให้เขาถึงกับนอนไม่หลับเลยทีเดียว และเพื่อนของเขาก็บอกเขาว่ามีวิธีที่จะทำให้เขาสอบผ่าน ทีแรกเขาก็นึกว่าจะต้องใส่ซองให้อาจารย์ซะอีก แต่ที่ไหนได้ วิธีที่ว่าคือการไปบนตอนบนเพื่อนก็ให้พูดคำราชาศัพท์ด้วย
โอ้โฮ
ทีนี้แหละอาจารย์งานเข้าเลย แต่แกเลือกที่จะพูดตอนบนเป็นภาษาอังกฤษแทนและพอผลสอบออกอาจารย์ก็ผ่านจริงๆ
อื ไอเดียดี
ช่วงท้ายอาจารย์เปรียบการเรียนภาษาไทยเหมือนกับการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าทุกวันจะมีคำศัพท์ใหม่ๆให้เรียนรู้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคำแสลง คำราชาศัพท์ต่างๆ มันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆ
เป็นจังไดกันเด้อ พี่ พี เอฟ ซี หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบ พี่ พี เอฟ ซี ความว่าฮ้อนสังเกตเบิ่งเหือออกเนาะ ก็คือแบบบ่ได้เปิดพัดลมบ่ได้เปิดอีหยังทั้งสิ้น พี พี เอฟ ซี ถ้าเปิดแล้วมันเสียงดังเนาะถึงสิใส่ไมค์มันก็ยังได้ยินอยู่สินะก็เลยว่าอดเอาเนาะอ่าได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกจังได พี พี เอฟ ซี สำหรับผู้ใดที่กำลังท้อเกี่ยวกับเรียนภาษาที่สองอยู่อย่าฟ้าวท้อเนาะเบิ่งครูแอนดิวเพิ่นเป็นแบบอย่างก่อน พี พี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดที่บอกว่าภาษาอังกฤษยากลองเรียนภาษาไทยเบิ่งก่อนลองให้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สองของตัวเองเบิ่งก่อนและสิฮู้ว่ามันยากส่ำใดจริงๆภาษาอังกฤษมันกะน่าจะบ่ยากเกินความพยายามนะเนาะ พี พี เอฟ ซี ถ้าหากถ้าหากตั้งใจสินะภาษาไทยคือการเห็นเห็นคนต่างประเทศหลายคนที่เพิ่นสามารถเว้าไทยได้เขียนไทยได้เพราะว่าเพราะว่าแบบน้องลี่เองเห็นถึงความแบบความฮักความมักความแบบความอยากเรียนแท้ๆสินะ พี พี เอฟ ซี เห็นจนได้เห็นหลายคนแบบเว้าได้เนาะบ่เชื่อพิมพ์ไปโลดใน TikTok ก็ได้ใน YouTube ก็ได้ พี พี เอฟ ซี สิเห็นเลยเนาะพิมพ์คำว่าต่างชาติพูดไทยสินะเต็มเลยเนาะแล้วก็เว้าได้แบบสื่อสารเข้าใจนะ พี พี เอฟ ซี ถึงสิบ่ได้สำเนียงไทยเป๊ะกะก็สื่อสารเข้าใจสื่อสารได้ดีเลยเข้าใจถึงศัพท์ที่แบบลึกซึ้งศัพท์ที่แบบอืมศัพท์ที่แบบคนท้องถิ่นเขาจะเว้าหั่นนะเพิ่นก็ยังได้เด้บางคนนะเนาะก็ถือว่ายกโป้ให้เลยครูแอนดิวเนาะมาฟังคอมเมนต์กัน พี พี เอฟ ซี คนไทยเพิ่นสิมีความคิดเห็นจังใดในคลิปวิดีโอนี้หลังจากที่เผยแพร่ออกไปเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าแอนดูคงเคยมีสัญญาสัญญาเก่ากับประเทศไทยจึงได้มาไทยโดยมิได้ตั้งใจภาษาบ้านๆเรียกว่าบุญเก่าหรืออาจเคยเป็นหรืออาจเคยเกิดเป็นคนไทยมาก่อนก็ได้นะเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าเคยติดตามรายการของคุณครูคนนี้ทำให้รู้จักภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นนี่มันเป็นคือการแลกเปลี่ยนกัน พี พี เอฟ ซี คนไทยก็ได้เรียนรู้ภาษาของเพิ่นเพิ่นก็ได้เรียนรู้ภาษาไทยสินะคือแบบมันแลกเปลี่ยนกันโดยอัตโนมัติเลยเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าเขาเป็นคนน่ารักจิตใจดีพยายามมากที่จะเข้ากับกับคนไทยน่ารักแบบนี้แหละจึงอยู่ไทยได้เนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันโอ้อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับคุณครูเพิ่นเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าฝรั่งสอนภาษาผมชอบอาจารย์ดำอืม แกไม่ค่อยคิดเรื่องธุรกิจเท่าไหร่เปิดสอนสนทนาถูกมาก อืม คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าเป็นไทยไปแล้วว่าซั่นคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าแกชอบพูดภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ความจริงมันกะภาษาที่สองนี่มันมันมันบ่ได้ง่ายสำหรับเฮาดอก พี พี เอฟ ซี ความจริงมันยากมันยากบ่ว่าสิเป็นภาษาของประเทศใดก็ตาม ถ้าหากมันบ่แม่นภาษาเกิดของเฮามันเป็นภาษาที่สองอะนะมันยากทั้งเบิดเลย แต่ถ้าหากมักแท้ตั้งใจแท้จังได๋ก็ต้องได้เนาะบ่ได้หลายก็ได้น้อย ถ้าหากเฮาแบบเฮาเฮ็ดสม่ำเสมอน้องลีเชื่อว่าแนวนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีเด้อ